สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์นะครับผมวันนี้มี product รถของ PANYAN อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากซีรีส์อื่นๆของตัว PANYAN เลยนะ ตัวนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่า HAC M1001 นะครับแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับผมอย่างแรกเลยมาดูรายละเอียดของตัวรถก่อนรถเป็นไซส์ขนาด 96 เซนติเมตรความกว้างนี่อยู่ที่ 60 เซนติเมตรตัวนี้ความสูงอยู่ที่ 112 เซนติเมตรนะครับผมถ้าดูจากไซส์เนี่ยจะเตี้ยกว่าตัวอื่นนะรุ่นนี้อีกจุดหนึ่งที่รุ่นนี้ครับแตกต่างคือรุ่นอื่นของ PANYAN เนี่ยตัวเสาอะครับมันจะเป็นลักษณะแบบเก็บเข้าไปที่กระบะได้เลย ตัวนี้ใช้ต้องถอดออกนะก็หมายความว่าเวลาเราจะเก็บเนี่ยต้องถอดออกเป็นชิ้นๆเวลาประกอบเนี่ยจะยากกว่าตัวซีรีส์อื่น ตัวนี้ก็จะราคาประหยัดกว่า เพราะว่าตัวเสาจะไม่ได้เป็นแบบ quick release แต่ฟังก์ชันฟีเจอร์อย่างอื่นยังเหมือนกัน ตัวเนื้อโลหะยังเป็นโลหะแบบ hard oxidize นะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอย 98% เหมือนเดิมเลย ความแข็งแรงสูงกว่าเหล็กปกติทั่วไป ตัวนี้แข็งแรง แต่จะไม่ใช่เป็นเหล็กเพลทนะซีรีส์นี้ ความแข็งแรงก็จะเหมือนซีรีส์พวกตัว L ตัวด้านขอบตัวนี้ก็เป็นวัสดุเหมือนกัน เป็น composite กันการกระแทกเหมือนกันเลยอีกจุดหนึ่งที่มันจะต่างสำหรับซีรีส์ MH เนี่ย ตรงนี้สังเกตด้านบนมันจะมีรูสำหรับใส่เสาได้อีกตรงนี้เขาจะเป็น option เสริมก็คือหมายความว่าเราหาซื้อเสามาต่อด้านบนได้ 4 มุมเลยส่วนจุดเชื่อมต่อตัวนี้ยังให้เกลียว1:4 และ 3:8 มาเหมือนเดิมนะครับ1:4 เนี่ยให้มา 136 จุด ตัว 3:8 เนี่ยให้มาที่ 34 จุดนะครับผมตัวระบบล้อยังเป็น Quick Release เหมือนเดิมเหมือนซีรีส์ตัวใหญ่นะ ตัวนี้ล้อเป็น Quick Release แล้วก็จะเป็น 2 แบบล้อแบบหมุนไม่ได้กับล้อ Universal ที่หมุนได้ ระบบเบรกมีเหมือนกัน ส่วนการใส่ล้อกับกระบะเนี่ยยังเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นลักษณะ Quick Release เหมือนกันง่ายๆเลยซีรีส์นี้มันจะแตกต่างระบบถอดตัวเสาตัวคานแค่นั้นเอง ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ชั้นละ 150 กิโลกรัม น้ำหนักเนี่ยรองรับได้ 150 กิโลกรัม ส่วนตัวรถเข็นเนี่ยน้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัม น้ำหนักจุโดยรวม 2 กระบะเนี่ย 300 กิโลกรัมลืมบอกไปล้อโครงสร้างยังเป็นเหมือนกันนะ เป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกัน ตัวล้อเป็นล้อแบบสูบลมเหมือนกันปกติ เป็นล้อ 10 นิ้ว ง่ายๆว่าอะไหล่มันใส่กับรุ่นใหญ่ได้ เพียงจุดแตกต่างคือตัวเสา อย่างที่บอกตัวนี้มีคานมาให้ แล้วก็รุ่นนี้แผ่นรองเนี่ยตัวกระบะมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้สังเกตตรงขอบมุมเนี่ยมันจะมีตัวเสาขึ้นมา แต่ถ้าเป็นซีรีส์ L กับซีรีส์ M เนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะครับ ตรงนี้จะมีเหมือนร่องตรงนี้จะแตกต่างกัน ส่วนระบบตัวคานตัวอะไรเนี่ยยังเป็น Quick Release ของ PANYAN เหมือนกันทุกรุ่นนะ ตัว handle ตัวบาร์ด้านหน้ายังเป็นลักษณะแบบเดียวกัน หลักๆก็จะต่างกันประมาณนี้ แล้วก็รุ่นนี้ยังให้ล้อแบบเล็ก เวลาเราเข็นเนี่ย เวลาเราพับตัวนี้ก็จะให้ตัวล้อกระบะมาเหมือนกัน ฟังก์ชันฟีเจอร์เหมือนกันรุ่นใหญ่เพียงแต่ว่าเวลาเราถอดมันจะใช้ขั้นตอนมากกว่าตัวรุ่นใหญ่ ก็สำหรับใครหารถสำหรับกองถ่ายที่ราคาไม่แรงแต่ความแข็งแรงยังเหมือนตัวอื่นเลยนะ โอเคจะติดเรื่องของการถอด คือง่ายๆ ถ้าใครซื้อที่แบบว่าไม่ได้ย้ายกองถอดเข้าบ่อยๆทิ้งไว้ที่สตูเข็นในสตูตัวนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานครับผม